สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเคสเอ่อ สำหรับ HTC One ซึ่ง เป็นโทรศัพท์ที่หาเคสยาก รุ่นท็อปที่หาเคสยากอีกรุ่นหนึ่งนะครับ แต่วันนี้ผมไปมีโอกาสได้เจอเคส ที่มีขนาดบาง ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตรมานะครับ แถมราคาก็บางตามไปด้วย เอ่อ ก็เลยลองสั่งมาดู ก็เลยจะมารีวิวให้เพื่อนๆ ทุกคนที่ใช้ HTC One ถ้าสนใจก็จะได้ ลองสั่งได้นะครับ โอเค ตัวเคสเนี่ยจะไม่มีกล่องแพ็กเกจมานะครับ จะส่งจะส่งมาในซองแบบนี้เลย นะครับ แล้วก็ก็จะมีฟิล์มมีฟิล์มแถมมาให้ด้วยเป็นฟิล์มใสซึ่งคุณภาพไม่ไม่แน่ใจแต่ว่าอย่าไปคาดหวังมากนะครับ เอ่อผมไม่ได้ลองติดเพราะว่าผมไปติดฟิล์มของกระจก ของ เอช จี พี มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ดูที่ตัวตัวเคสก่อน ดูที่ความบางนะครับ บางจริงๆครับ แล้วก็วัสดุ ก็จะยืดหยุ่นได้นะครับ จะไม่จะไม่ใช่ซิลิโคนนะครับสำหรับ เป็นเหมือนกึ่งๆซิลิโคนกับ ที พี ยู เคส ครับเดี๋ยวมาลองใส่ดู เวลาใส่ก็ไม่ยากครับ เพราะดูมันบางมาก เสร็จละมาดูกัน เนื่องจากตัวเคสมีความบางมากๆครับเลยไม่ได้ปิดบัง ความสวยงามของ HTC One ได้ ตอนแรกผมก็กังวลว่ามันไม่มีแบบใสแล้วมันจะ มันจะสวยไหมแต่โอเคสวยมากครับ ที่ผมบอกว่า ตัวนี้ยังมีปัญหาอยู่ก็คือ ผมไปติดฟิล์มของไอ้ตัว สาม เอ็ม มานะครับ ทำให้ตรงนี้เกิดรอยปูด ด้านหน้าไม่กิน ไม่กินฟิล์มกระจกนิรภัยนะครับ อยากจะให้ดูมากที่สุด